สวัสดีนะครับทุกๆท่านสวัสดีนะ ตอนนี้กลับมาบ้าน มาเจอสองพี่น้องกำลังเข้าครัวนี่ อยู่กันสองคนทำกับข้าวกินเองนู่นครับพี่แหนมก็เป็นคนก่อไฟนะครับเมนูวันนี้คืออะไรยังไม่รู้นะครับเอาสวัสดีกันก่อนเร็วสวัสดีกันก่อนเด็กๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่บูว่าตำตำอะไรเอ่ย ตำอะไร
ตำน้ำพริกละลายไหมนะ
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ตำพริกกับกระเทียม จะละลายแม่น้ำทำไม ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเหรอเออดีมากเลย เมนูวันนี้คืออะไร
ทีนี้
ผัดกะเพราเน่า
ว้าวพี่แหนมจะทำผัดกะเพรา
เน่า
วันนี้ สองพี่น้องทำกับข้าวกินนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่า เมนูที่เขาทำกันเนี่ยจะเป็นยังไงนะ <laughs> ก่อนก่อนที่ผมจะเดินทางไปโรงพยาบาลนะครับเมื่อช่วงเย็นแวะแวะหาหาแล้วนะกัปตันกับปุ้ยแวะหาเมื่อตอนเย็น มาส่งพ่อแล้วก็ เออพาพ่อไปโรงพยาบาลที่ในเมืองแล้วก็แวะที่โรงพยาบาลที่ตัวอำเภอนี่แหละนะครับแวะหากัปตันกับบูก็แวะเล่นแวะอยู่กันสักพักหนึ่งนะ
ต้องทอดไข่
เอาอะไรง่ายๆก่อน
พอกลับมาบ้านก็ จัดแจงเคลียร์บ้านนะแล้วก็นี่ครับให้สองพี่น้องนี่คือทำกับข้าวกินเองนะครับ ซึ่งซึ่งก็ทำบ่อยแหละทำได้เองแล้วแหละ แต่มาดูว่าวันนี้คือเมนู
เราจะตอกไข่ก่อนนะคะ
เราจะไม่ให้ดูนะครับว่าทำยังไงเพราะว่า <laughs>
มันคือสูตรลับ
สูตรลับให้ดูเฉยๆว่าสองพี่น้องนี่ทำอะไรกันนะครับ
ของทางร้าน บู จับอันนี้
ครับ
ไหน นี่ครัวครัวที่บ้านนะครับอ่ะ โน่นพี่แหนมตั้งกระทะเลยน้ำน้ำพริกกับเนื้ออยู่โน่น
ทอดไข่ก่อนค่ะ
เช็ดไข่เจียวบ่ ไข่ดาวเหรอ
ใช่ค่ะจะทอดไข่ก่อนไง
อืม
กะ
สูตรใดนี่
เฮ้ยทำไมมัน เราทำถูกป่าวะ
ไม่ถูก
ช่างมันเถอะเราก็กินเหมือนเดิม
ต้องรอให้ ถ้ามันไม่อร่อยล่ะ
ก็ต้องกินค่ะเพราะว่าทำแล้ว
นานติดกระทะ
ให้นาชิอย่าพึ่งนาชิให้กระทะห่อนอยู่ว่าเป็นยัง
อันนี้ก็แค่วอร์ม
วอร์ม
อ๋อ วอม
เปิดมาทีแรกก็วอร์มเลยเหรอ
พี่บู <laughs> อย่าวิจารณ์เดี๋ยวพี่แหนมไม่กินด้วยนะ สูตรพี่แหนม
อย่าตลกนะคะ
สูตรพี่แหนมนะครับอันนี้ก็คือไข่ไข่ดาวอันนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วจะทำกะเพราหุงข้าวแล้วบอ
ทำไข่เจียวเถอะ
หุงแล้วจ้า
โอเค
ฉันแบบคนหุง
อืม
อะไรคะยายค่ะ
<laughs>
ฉันบอกให้เธอหุงตั้งแต่บ่ายสองค่ะ
บอกแล้ว
อย่ามันนะปล่อยมันกรอบอยู่หั่นนะ
เนาะให้มันกรอบกรุบๆเลยนั่นแตกเลย
อืม อืม
ไม่เป็นไรค่ะนิดหน่อย
เป็นไรแต่ก็อย่ามันนะไม่สวยหรอกเราทำ เราไม่ใช่ทำขายไงเราทำกิน แต่อย่าให้เห็นแบบนี้อีกนะ
ติดกระทะเลย
อืมติดกระทะ มันยังโบโบหอนเนาะ อาจารย์ไหนจานพี่ปุ๊ เออ
นี่เด้อจ้า
น้องเต็มใจเอาจานให้พี่ด้วยค่ะ
ครับ
เออเอา
เดี๋ยวพี่สดิดน้ำมันก่อน นี่
นี่อ่ะ
ลัดลัดลัดอี มันยังไม่สุกแถวนี้ไง
โอ้ยก็สุกมันก็อยู่ไปเดี๋ยวมันก็สุกเอง
จาก จากการประมวลผลจากเชฟแล้ว มันยังไม่สุกแถวนี้ อันนี้หนักกว่าเดิมอีก
อืมอืม
มีลูกโป่ง แถมให้เด็กเด็กมากิน ลูกกระทะทะลุ
นี่ครับเป็น สองพี่น้องทำกับข้าวน่าจะเป็นไข่ดาวแล้วก็ จะทำเป็นกะเพราบ่
ใช่กะเพราไข่ดาว
โอ้กะเพราไข่ดาวก็ทอดไข่ดาวก่อนนี่ฮะดีดูวัตถุดิบกัน สองคนครับ
กะเพราไข่บูด
นี่ พี่บูบอกตามพริกละลายแม่น้ำ <laughs> อันนี้คือกระเพราที่เด็ดจากสวนแล้วก็ อันนี้เป็นหมูสับนี่ หมูสับ หมูสับ นี่เราจะพามาดูต้นกะเพรานะครับที่ โอ้มืดมืดมืด
ไข่แดงไม่ต้องกิน
นี่คือวัตถุดิบ
โอ้โหมันการกดให้มันแบนกว่าเดิม
ต้นกะเพรา ผักริมรั้ว
เอาเลยบ่อน้ำมันเริ่มเหลือน้อยลงน้อยลงแล้วนี่
อ่ะนี่ มาดูกันต่อกี่ใบแล้วสามใบ
สอง
สาม
อุ้ยรสชาติเหมือนโรตีเลยอะ
กินแล้วเหรอ
ไข่ใส่โรตีไง
อืม อืม
ฉันอยากกินอีกอะ แต่ว่าลุงเขาไม่มาขาย
ลุงอ้วน
ลูกอ้วนชวนชิมอ่ะ
ขายโรตีหนูจำได้หนูเคยซื้ออยู่
ไม่ลุงจอยๆที่ขายให้อะ
เขาขายอยู่ตลาดเพิ่นนั่น
แต่
แม่นบ่
ตอนวันวันก่อนเขามาขายอยู่บ้าน
ขายแถวบ้านห่อนะ เหรอ
ไม่ใช่ตลาดนะเขามาขายอยู่บ้านเจไล
อืม เขามาขายในหมู่บ้านเหรอวะ
อืม
เจ็บไหม
แน่น้ำมันกระเด็นใส่ระวังระวังนะพี่
ไม่เจ็บหรอกพี่เนี่ยมึงเนี่ย เตรียมต่อยกับมันโลด
นี่ครับไข่ดาวไข่ดาวพี่แหนม
แบนราบเล่ย
นี เรารอดูรอดูกะเพรานะครับรอดูกะเพรานะครับ
มันยังไม่สุกบอกแล้ว
เขาชอบแบบ
ดิบดิบ
ดิบๆอืมเนาะ ต่อไปจะเป็นกะเพรา
ตรงไหนนี่
<laughs>
เอากระเทียมมา
นี่
กระเทียมไหน
ที่ไปตำอ่ะ
อ่า อืมเอา
เกิดไปเป็นสัตว์ประหลาด
เอา เอา เป็นไงเป็นไงเมนูนี้เอาเด็ดไหมเด็ดไหม จ้า เนี่ยมือ เอ้ยคือใส่พริกหลายแถมเผ็ดเดี๋ยวก็ท้องเสียกัน
ชอบแบบนี้
อือหือ
สูตรโจะโจะ
อืมเอา
ใส่ใส่น้ำใส่น้ำเปล่าแล้วก็คโลคโลมา
อะไรคือคาโลคาโล
คลนอ่ะ
นี
น้ำเปล่าจากไหน
่
นี่ในขวดน่ะ
ใส่เครื่องปรุงแม่บัดนี้ ใส่เครื่องปรุงแม่
ใส่หมูก่อน
เอาเหรอเออเอา นี่ดูมาจาก YouTube ใช่ไหม
ใส่เอาหมูมาบุ
อ๋อ
หมูอยู่ไหน
ปุ๊บ เอาเร็ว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 หมู
หมูในนั่นเร็ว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  เร็ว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  เร็วมันจะไหม้
ว่าได้เร็วบ่ใหม่ดอกบ่ใหม่เออ
ล้างมือแล้ว ล้างมือแล้ว
เอาเอา เออพี่บูเตรียมเครื่องปรุง
ตื่นเต้น เครื่องปรุงเครื่องปรุง
ปรุงไหน
เอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์หมูให้มันเข้ากันหั่น
ปรุง ปรุงไหน
เอาพริกแล้วก็ชูรส
พริกอะไรใส่แล้ว
รสดีเอ้ยรสดีน้ำปลา
ไอ้นั่นน่ะบูอยู่บนตู้เย็นน่ะ
น้ำมันหอย น้ำมันหอย
ไหนว่าอยู่ในตู้เย็น
เออ
ไอ้ที่เราแอบเอาอยู่บ้านแม่
เออนั่นแหละน้ำมันหอยพวกนั้นน่ะรสดี
รสดีเก่าใช่ไหม
เออน้ำตาลด้วยน้ำตาลด้วย
อันนี้
ทำไมเอาขวดใหญ่
เอาน้ำมา
รสดี
เอาแกะแล้วบ่หั่นบ่
รสดีอยู่ไหน
แกะเลย
อืม
อ่ะน้ำ ดื่มซะจะได้หายเจ็บคอ
น้ำที่ใส่อ่ะ
น้ำในโคก เทลงเลยที่ล้างโคกนะ น้ำที่ล้างโคกนะ
เทเลยเหรอ
อ่า
เทใช่ไหน
เทใส่นี่เลยไงกระทะนี่ไง
เดี๋ยวว่ามึงหาที่วางอยู่
อ่า ดูดิจะทำรสชาติจะเป็นยังไงเทลงไปเลยยามันน่ะเหลือทำใดก็ไปล้างโลด
ดีไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละเอาแล้วก็ปรุงรสบานี้แล้วก็ผัดให้สุก
เลิศ เลิศมาก
สุดท้ายค่อยใส่กะเพรา
มันใส่อะไรบ้าง ใส่อันนี้
นั่นแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่นะอันนั้นคืออะไรนะ
ไม่ใส่ไม่ใส่
ซีอิ๊วไง
ไม่เอาไม่เอาใส่ทำไมซีอิ๊ว
เอาก็เห็นเขาใส่กัน
มันจะให้มันสีดำๆเหรอเอาใส่นิดนึงก็ได้
ใส่นิด
ก็ใส่นิดเดียว
เนี่ยใส่ของเมแบบบ่มีหัน
อันไหนคือ
ไม่รู้
อ่าน้ำปลาด้วยพี่บู น้ำตาลชูรสเออเอา
อันไหนคือรสดี
นั่นแหละเอา
อ่าน้ำปลาชูรส
เออเอา
น้ำปลา
ครับเป็น
ไหน
โอ้ยจะได้รสชาติจะออกมาไงเอา
อันไหนคือรสดี เออเสบแผล
เออเออเอาพ่อพ่อมันสีดำหลาย
ชูรสรสดี
อืมชูรส
รสดีอยู่ไหน
ไม่ต้องใส่ก็ได้รสดีอ่ะเราแค่นี้แล้วน้ำตาลมีไหมนะ
ไม่มีไม่รู้
อ่าลอง
น้ำตาลอยู่ไหนพี่
เร็ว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 
น้ำตาลอยู่ไหนล่ะ
เออโนนไปเอากระยาโนนไป
ไก่ย่าง
เออเอา พอเออใส่เบิ่งสะก่อนเดี๋ยวจังชิมชิมแล้วค่อยอีกทีนี้เอาโคล่นโคล่น ปรับแก๊สหน่อยปรับแก๊สหน่อยปรับแก๊สให้มันสุกๆหน่อยปรับแก๊สให้มันสุกๆให้ไฟแห้งๆเนี่ย
ตอบไง
อันนี้
เออฮันแหละ
เกสแบบใด
แก๊ส automatic <laughs> แก๊สแก๊สพลังงาน
แสงอาทิตย์นะ
ธรรมชาติ
ทรายนี่แหละไม่ใช่น้ำตาล
น้ำตาลจะใส่พอจักน้อยพอให้มันมีรสชาติหวานๆตัดกันจักหน่อยนึง
ใส่หมดเลยพี่เหนียง
ไอ้พอแล้วเออ อ่ะลองชิมดูบ่านี่
โอ้จะลุกแต่ละทีเนาะ
เอา เอาอันนั้นมา
ชิมน้ำมันเบิ้งเฮ้
อะไรอันนั้น อะไรคืออันนั้น
จับเชื้อนะ ล้างซะก่อน
อะไรคืออันนั้น
เอาช้อนอ่ะ
ช้อนช้อนมาชิมรสชาติดู นี่ฮะ
อันนี้
สกปรกมาก ไอไอบูอย่าชิม
อ่ะชิมชิมอ่ะ
โอ
โคเล่ก่อนโคเล่ก่อน
้
คาดว่าได้ที่แล้วสุกแล้วจังใส่กะเพรา อาบูชิม
อาบู มาพี่ชิมเองมา
ชิมนิดนึง
นี่ครับหน่วยกล้าตาย เอาเลย
ไม่ต้องซิมหลายเราแค่รสชาติหูรสชาติแล้วโอเคแล้ว
โอ้น้ำหกหมดเลย เพชร
ขาดอะไร
เพชร
จืดเกินบ่
อืม
ก็ใส่อีกแหละน้ำปุกน้ำปลารสดีชูรสหมูหัน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
พี่ว่าต้องใส่พริกเพิ่ม
โอ้ยพอแล้วพี่
จืด จืดมากจืดสุดๆ
จืดเหรอ
น้ำเยอะเกิน
เออไม่เป็นไรก็ผัดไปเรื่อยใส่ใส่อีกน้ำมันหอยนะน้ำมันหอยแล้วก็ อ่าน้ำปลา เออใส่เข้าไป
จืดมากๆ
เออน้ำปลา อืม
กะเพราไก่ใส่ไข่ดาวนะคะ
อย่าให้เข้มหลาย
กะเพราหมูนี่
แล้วก็ชูรสเอาใส่ไป ใส่อีกไหมชูรสหมดยัง
ใส่หมด
เออเออเอาเอานั่นแหละจดจัดไป
มะเร็งกิน
เอาเคลียร์ไป
บูชิมดิ
หน่วยกล้าตายมาแล้ว
อืม ชิมก่อนเอาชิมก่อนนะ ดูกันยาวๆเลยนะครับคลิปนี้ สองพี่น้องนี่เฮ็ดกับข้าวกินจะเป็นยังไงกัน
อร่อยเลยใช่ปะเผ็ดปะ
ไม่รู้ว่ามันเค็มๆ
เอาแล้วกูถูเยียบทำไม
<laughs> ใส่น้ำตาลตัดสักหน่อยนึง เค็ม
มันไม่เผ็ดเลยอ่ะ
มันเผ็ด เดียวขี้ปะติ๋วนี่
เอ้ยเผ็ดหลายๆพอแล้ว พอแล้วพอแล้วต้องเผ็ดละ
ไปเด้อบ๊ายบายเด้อ
อืมเอา ไอ้กะเพราอยู่ไหน ถ้าสุกแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ใส่กะเพราแล้วสักพักแล้วก็ยกขึ้นเลย อ่านี่ถือว่าจบแล้วนะฮะ
สาม
เดี๋ยวรอดูนะฮะผม สุกแล้วบ่ เออใส่ไว้สักหน่อยเอาเอา
นี่
อืมอ๋อนี่คือกะเพรา สองพี่น้องนะครับ ปุ๊บนี่จัดไปอย่าให้เสีย โคเลกะเพราแล้วก็สักพักแล้วก็สุกจบ
เก็บก่อนจ้า
อืมกดกดพักให้มันเหี่ยวก็มันสิลงเหี่ยว นี่ <laughs> มาลุ้นลุ้นครัว นี่ครับ อืมสีสันน่ากินมากเดี๋ยวดูใกล้ๆก่อน แต่รสชาติ ไหนไหนเอ่ย นี่กะเพราหมูสับสองพี่น้องนะครับเป็นไงทุกท่าน สีสันโอเคนะครับรสชาติน่าจะโอเค เฮ้ยสวยงามอยู่แล้วแหละโอเคทำแค่นี้โอเคแล้วแหละ
แย่
ทำกันกินเป็น
คนเหนื่อยเลย
คลิปนี้ก็เป็นการพาทุกท่านมารับชม สองพี่น้องทำกับข้าวนะฮะขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ